สวัสดีและขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมค่ะ พบกันเช้าวันเสาร์ที่ 27 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2567 วันนี้ตรงกับวันแรม 7 ค่ำเดือน 8 ปีมะโรงนะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับปอนภาวินีเทพคำรามค่ะ และวันนี้จะมาเชิญชวนทุกท่านนะคะ ร่วมโครงการมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม จังหวัดนครพนมค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นี้นะคะ ที่อาคารศรีโคตรบูรณ์มหาวิทยาลัยนครพนม ตำบลขามเฒ่า อำเภอเมืองค่ะ โดยนายวันชัยจันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะ เปิดเผยว่าทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครพนมค่ะกำหนดจัดโครงการมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาหนี้สิน ทั้งในภาคการเกษตร ภาคธุรกิจ และภาคประชาชนค่ะ ทั้งหนี้สินกยศ. สินเชื่อส่วนบุคคล บัตรเครดิต และสินเชื่อรถยนต์ รวมทั้งเพื่อเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย สร้างการตระหนักเกี่ยวกับการวางแผนและการสร้างวินัยทางการเงินให้กับประชาชน การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท การแก้ไขปัญหาหนี้สินนะคะ ทั้งก่อนฟ้องคดีตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พุทธศักราช 2567 และหลังศาลมีคำพิพากษาตามระเบียบกรมบังคับคดี ว่าด้วยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พุทธศักราช 2558 ค่ะ โดยในวันศุกร์ที่ 9 เดือนสิงหาคม 2567 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ที่อาคารศรีโคตรบูรณ์ มหาวิทยาลัยนครพนม จะมีสถาบันการเงินเข้าร่วม 5 แห่งด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ. ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และบริษัทมังกรมอเตอร์ไซค์จำกัดค่ะ สำหรับกรณีผู้ที่มีภาระหนี้สินกับกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.นะคะ เมื่อมีการลงทะเบียนเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ค่ะ ก็จะทำให้1เลยนะคะสำคัญที่สุดก็คือปลดภาระผู้ค้ำประกัน และ2ก็คือสามารถผ่อนชำระสูงสุด 15 ปีค่ะ 3 ถ้าหากชำระเสร็จตามสัญญาก็จะลดดอกเบี้ยปรับถึง 100% นะคะ 4 ค่ะ ดอกเบี้ยเพียงแค่ 1% เท่านั้น และเบี้ยปรับนะคะลดลงอยู่ที่ 0.5% สามารถไกล่เกลี่ยทั้งก่อนฟ้องและหลังมีคำพิพากษาค่ะ โดยท่านที่มีหนี้กยศ.นะคะ ก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมการไกล่เกลี่ยหนี้สินและปรับโครงสร้างหนี้ได้ที่ www.studentloan.or.th นะคะ ทั้งนี้นะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครพนม หมายเลขโทรศัพท์ 042 511 823 นะคะหรือที่เพจของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครพนมและสำนักงานบังคับคดีจังหวัดนครพนมค่ะ 042 515 461 ถึง 3 นะคะแล้วก็เพจ Facebook ของสำนักงานบังคับคดีจังหวัดนครพนมด้วยซึ่งในช่วงท้ายของรายการวันนี้ค่ะดิฉันมีในส่วนของเสียงนะคะจากท่านยุติธรรมจังหวัดนครพนมนะคะนายณัฐภูมิอยู่ชังซึ่งท่านได้มาให้สัมภาษณ์ในรายการผู้ว่าพบประชาชนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่เองนะคะ รายละเอียดของการเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนไปร่วมโครงการมหกรรมแก้หนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากท่านยุติธรรมจังหวัดนครพนมกันค่ะ
ก็จะเป็นมหกรรมในการไกล่เกลี่ยหนี้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับทั้งหนี้ของกยศกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับประโยชน์นะครับหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านเข้าร่วมกระบวนการหรือว่าไปปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็คือสำคัญเลยหนึ่งคือสามารถปลดภาระของผู้ค้ำประกันได้นะครับผู้ค้ำประกันนี่คือจะหลุดจากภาระ ที่จะต้องมาร่วมรับผิดชอบในหนี้สินก้อนนี้ของท่านเลย2นะครับลดดอกเบี้ยให้3ลดเบี้ยปรับให้4ก็คือยืดระยะเวลาของการชำระหนี้ได้นะครับยืดเวลาออกไปแปลว่าในแต่ละงวดหรือว่าในแต่ละเดือนนะครับหนี้ที่จ่ายมันอาจจะลดลงนะครับอาจจะทำให้เรามีสภาพคล่องมากยิ่งขึ้นนะครับ2ก็คือหนี้ของสถาบันการเงินนะครับสถาบันการเงินก็จะมีหนังสือเชิญไปยังผู้ที่มีภาระหนี้สินนะครับให้มาร่วม ไกล่เกลี่ยหนี้กับทางสถาบันการเงินนะครับว่าเราจะมีทางออกจะไกล่เกลี่ยหนี้สินกันได้ในลักษณะไหนนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการเสวนาแล้วก็การอบรมให้ความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะสำหรับวันนี้ภาวินีเทพคำรามขอบพระคุณทุกท่านและลาไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ